อัปเดตดวงทุกด้านในเดือนสิงหาคมของชาวราศีพฤษภนะคะ ความรักค่ะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้เหมือนทดสอบพลังใจ คนโสดอาจมีคนเข้ามาแบบแปลกใจ แต่คุณยังไม่วางใจใครง่ายๆ จะมีโมเมนต์ที่ต้องถามตัวเองว่านี่คือคนที่เราพร้อมจะเปิดใจ หรือแค่ผ่านมาตามจังหวะ การงานเดือนนี้ต้องเน้นการจัดการให้ดี เพราะงานจะยึดเยอะยุบและไม่เป็นจังหวะ ส่วนคนมีคู่นะคะ เหมือนต้องปรับจูนกันเรื่องความคาดหวังค่ะ ถ้าพูดกันด้วยความเข้าใจจะผ่านช่วงนี้ไปได้แบบแน่นแฟ้นกว่าเดิมนะคะ บางโปรเจกต์อาจ delay จากแผนเดิม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะแย่ ให้โฟกัสที่คุณภาพมากกว่าความเร็ว แล้วผลลัพธ์จะออกมาน่าภูมิใจค่ะ ใครที่ใส่งานศิลป์ขายของหรือเจรจา จะมีลู่ทางใหม่ๆเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว การเงินนะคะ เดือนนี้คุณมีพลังในการจัดการการเงินเก่งกว่าปกติ ถึงจะมีรายจ่ายหลายทาง แต่ก็มีเงินเข้าหลายทางเช่นกัน แนะนำให้หาจังหวะเคลียร์หนี้เคลียร์ค่าใช้จ่ายสะสม จะทำให้รอบหน้าโล่งขึ้นมาก ระวังเรื่องค่าซ่อมแซมหรือจุกจิกในบ้านจะมากวนใจนะคะ สุขภาพนะคะ ร่างกายอาจจะไม่ได้แย่ แต่ใจอาจรู้สึกขี้เกียจเหนื่อยง่ายไม่อยากขยับ บางคนอาจมีอาการปวดหลังปวดบ่าหรือระบบย่อยอาหารรวนเบาๆ ดื่มน้ำเยอะขึ้นนะคะ เคลื่อนไหวบ้างแล้วพลังจะกลับมาเองค่ะ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ อย่าเอาเรื่องเล็กๆ มาเก็บเป็นเรื่องใหญ่ในหัว อย่ามัวแต่กังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิด อะไรดีๆที่อยู่ตรงหน้าจะหลุดมือไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ สีเสริมดวงนะคะ สีเขียวเข้มและน้ำตาลอ่อนค่ะ เลขเสริมพลังนะคะ 4 6 22